สวัสดีครับท่านผู้ชมNATTVนะครับวันนี้เราพบกันอีกครั้งพร้อมกับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับ การเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรนะครับ ในขณะนี้ล่าสุดของเรานะครับเราได้รับทางสถานกงสุลใหญ่ของเราเนี่ยได้รับ บัตรและอุปกรณ์เลือกตั้งมาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงเรื่องบัตรและอุปกรณ์เลือกตั้งเนี่ย ผมใคร่ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียน ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรแล้วนะครับกรุณาเช็ค ชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรได้ เรามีวิธีเช็คอยู่ 3 ทางด้วยกันคือ 1 ท่านอาจจะเช็คจากเว็บไซต์คนไทย .com 1 2 ท่านอาจจะเช็คจากเว็บไซต์ของสถานกงสุลใหญ่ www.thaiconsulatela.org นะครับเราก็จะมีชื่อผู้ที่ใช้สิทธิ์ลงทะเบียนไปแล้วแล้วข้อที่ 3 ถ้าหากว่าท่านอยู่ใกล้สถานทูตท่านจะมาเช็คที่สถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับเราจะมี แฟ้มให้ท่านเช็คชื่อของท่าน ถ้าหากว่าท่านเช็คชื่อแล้ว ท่านคิดว่าท่านเคยลงทะเบียนแล้วแต่ชื่อท่านหายไปไม่ปรากฏเนี่ยท่านสามารถท้วงติงกับเราได้ภายในวันที่ 22 มกราคม 2557 นะครับ ท่านสามารถท้วงติงกับเราได้ภายในวันที่ 22 มกราคม 2557 เพราะฉะนั้นต้องรีบทำนะครับส่วนผู้ที่ มีชื่อแล้วเราก็จะส่งจดหมายให้ท่านนะครับส่งไปรษณีย์ท่านเมื่อท่านได้รับไปรษณีย์แล้ว วิธีง่ายๆที่สุดนะครับเมื่อท่านได้จดหมายของสถานกงสุลใหญ่แล้วท่านอ่านการ์ตูนฉบับนี้นะครับง่ายที่สุดในโลกเลยผมอ่านและเข้าใจทันทีนะครับวิธีการทำง่ายที่สุดแล้วก็บัตรก็จะมี2ชนิดนะครับ ท่านก็ต้องกรอกมาในนี้นะครับกากบาทผิด อันนี้ใบสีม่วงนี่ก็เป็นแบบแบ่งเขตนะครับเพราะท่านชอบสสในเขตของท่านท่านชอบใครแล้วก็ใบ สีส้มนี่ก็คือพรรคการเมืองที่ ท่านชอบนะครับเพราะฉะนั้นท่านกากบาทเสร็จท่านก็ใส่ในซอง นะครับใส่ในซองสส48นี่ ทีนี้ เมื่อท่านใส่ซองแล้วท่านต้องส่งจดหมายลงไปรษณีย์ให้เราภายในวันที่ 25 มกราคม 2557 เป็นอย่างช้า หรือหากท่านไม่ต้องการจะส่งจดหมายเพราะเกรงว่าจดหมายจะตกหล่นท่านจะมาเอาบัตรที่ได้รับเนี่ยจะมาหย่อนที่ตู้ ที่สถานกงสุลใหญ่จัดไว้ที่สถานกงสุลใหญ่นี่นะครับ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2557 เวลา 9 ถึง 16 นาฬิกาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำได้ 2 อย่างส่งไปรษณีย์ภายในวันที่ 25 มกราคม 2557 หรือ มาหย่อนบัตรที่สถานกงสุลใหญ่ได้ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2557 นะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องอีกครั้งนะครับ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับขอบพระคุณมากครับ